พุฒ-จุ๋ยเผยสาเหตุไม่ไปงานไว้อาลัยเตงโมทำชาวเน็ตไม่ปลื้มทัวร์ลงยับ โดนดราม่าหนักสำหรับดีเจพุฒพุทธิชัยและจุ๋ยวรัทยาที่ทั้งคู่ไปออกรายการแฉเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม หกสิบห้า มีช่วงหนึ่งมดดำคชาภาซึ่งกำลังอ่านข่าวแตงโมภัทรธิดานิดาได้ถามสาวจุ๋ยขึ้นมาว่า ไปงานศพแตงโมไหม โดยจุ๋ยตอบว่าไม่ได้ไปเพราะว่าจุ๋ยไม่ได้ทำงานร่วมกับน้อง แต่ว่าแสดงความเสียใจด้วยวิธีอื่น ขณะที่ ดีเจพุฒไม่ได้ตอบว่าอะไรเพียงแต่ยักหน้า กลายเป็นดราม่าขึ้นมาทันที ล่าสุดเจ้าตัวไลฟ์ชี้แจงแล้วว่า คือวันนี้ที่ต้องรีบออกมาพูดเพราะว่ากลัวจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่ ก็เลยต้องขออนุญาตรีบออกมาชี้แจง ไม่อยากให้เรื่องบานปลายและใหญ่โตไปกว่านี้ความตั้งใจแรกของจุ๋ย ตั้งใจจะส่งพวงหรีดไปให้แต่ไม่ทราบว่าทางงานไม่รับพวงหรีดก็เลยสั่งยกเลิก และมีการโพสต์แสดงความเสียใจในสตอรี่ไอจีไปแล้ว ในวันที่พี่มดดำถามก็ตอบในความเป็นจริงในส่วนของจุ๋ย ไม่ใช่ส่วนของพุฒวันนั้นมันตัดเบรกรายการพอดีด้านพุฒก็เลยไม่ได้ตอบแต่จริงๆพร้อมตอบอยู่แล้ว ในส่วนของพุฒเองที่เล่นละครด้วยกันแล้วทำไมไม่ไป ขอบอกตรงนี้ว่าเรากับจุ๋ยเสียใจมากๆซึ่งในวันที่ทราบข่าวก็ลงสตอรี่ไอจีแสดงความเสียใจเหมือนกัน ส่วนเรื่องที่ไม่ได้ไปงานก็มีภารกิจหลายๆอย่างก็เลยไม่ได้ไป รวมถึงมีคิวถ่ายละครด้วย ก็เลยอยากอธิบายตรงนี้ให้หลายๆคนเข้าใจถึงสาเหตุที่ไม่ได้ไปงาน แล้วช่วงนี้ทั้งคู่กำลังอยู่ในช่วงเตรียมตัวมีลูก ทางคุณหมอก็อยากให้หลีกเลี่ยงในเรื่องของการเจอคนเยอะๆ ก็เลยอยากชี้แจงให้ทราบตรงนี้ด้วย ด้านจุ๋ยก็บอกทิ้งท้ายว่าไม่ถือโทษโกรธใครที่เข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์ให้อภัยแบบจริงๆ ขอให้ตรงนี้เป็นอภัยทานจะได้ไม่มีเศษกรรมไปกระเด็นติดที่ใครเลย